OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวนะครับผม ฟานบิเตนนะครับผม ของฟรีอีกแล้ว ดวงมันจะมานะฮะ ฟานบุยเตน สามสองเท้าขวา Destroyer นะฮะ กองหลัง เน้นๆนะฮะ ลูกโป่ง เก้าสิบเอ็ด ถือว่าได้เลยแหละนะเกมรับ เก้าสิบเจ็ด Tackling เก้าสิบเก้า Aggression เก้าสิบสอง Engagement แปดสิบแปด สุดอยู่นะ speed เจ็ดสิบเจ็ด speed ต้น เจ็ดสิบเก้า พลังงานยิง เจ็ดสิบแปด นะ กระโดด เก้าสิบสี่ แข็งแกร่ง เก้าสิบสี่ นี่ แข็งแกร่งจัด stamina น้อยนะ แต่ก็ไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับกองหลังนะ แต่ก็อาจจะหมดแหละนะฮะ อืม มีโหม่ง ยิงลูกพุ่ง ทุ่มไกลตามประกบตัดบอล blocker นะ ลูกกาอากาศสไลด์ ตัดบอลท้ายยากแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดี เพิ่ม skill ได้ ฟานบุยเตนนะฮะ ดูซิว่าจะเล่นตำแหน่งไหนได้บ้าง ลูกโหม่ง โอ้โห บุยเตนเก้าสี่ บุยเตนเก้าสี่ว่ะ โอ้โห ตัวหลักเลยทั้งนั้นนะ ทีเด็ดนะฮะ บุยเตนเก้าสี่ อื้อหือ อื้อหือ ของจริงนะฮะ โอเค โอเค เช็คบิวเชียร์ดีนะ ตั้งเปิดมุมก่อน ถ้าเป็นมุมฝั่งฝั่งขวาให้เท้าซ้าย เท้าซ้ายก็จะมีบิวเชียร์นะ บุยเตนเหรอ บุยเตนเปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม โอเค กัปตันเหรอ กัปตันต้องอดัมโทนี่ว่ะเอ้ย ได้หลายคนเลยนะ กัปตันเนี่ย นะ อืม อืม โอเค ไป คือโมงเนี่ยอันดับหนึ่งของทีมแหละ ลูกโมงเนี่ยอันดับหนึ่งแหละ ไปครับผม ลงสนามนะ ลุย โอเค นะ เกมแรกสำหรับฟานบุยเตนนะครับผม แหม เกมรับเนี่ยก็ปกติกองหลัง แต่ที่ดีที่ถูกใจก็คือลูกโหม่งนะ แหม ลูกโหม่งเก้า เก้าสี่ โอ้โห ผมว่าเปิดมุมมีเสียว เปิดมุมมีเสียวกันบ้างแหละนะฮะ บุยเตนเข้าปะทะสวย สวย สวย โอ้โห แล้ว แล้ว แล้วไม่เสียฟาวอ่ะ นะ เข้าปะทะสวยแต่แล้วไม่เสียฟาวอ่ะ เจียมอยู่ บุยเตนนะ แทงออกข้างนอกก่อน ข้างนอกก่อน ข้างนอกก่อน เจาะยังไม่เข้า มาที่บุยเตนนะ โอ้โห บาดเสียว บาดเสียวเหลือเกิน เล่นอย่างนี้ บุยเตนนะ ขึ้นโมง อื้อหือ ตึงๆ ได้อยู่ ยังได้อยู่ มาเหลี่ยมนี้ โอเค ตัดมาได้ฮะ บุยเตนเข้าปะทะสวยไป ไป โดนไปสองลูกแล้ว โดนไปสองลูกแล้ว บุยเตนสวยโอ้โหตัดบอลสวยนะบุยเตนอะแต่จ่ายลูกนี้ไม่ดีนะฮะแม่แต่เกมนี้โดนไปสามเม็ดเลยว่ะ โอเค เกมเป็นรองค่อนข้างเยอะ แต่บุยเตนก็ยังมีผลงาน นะโอ้โหโอกาสยิงสองครั้งได้หนึ่งประตูฝั่งตรงข้ามโอกาสยิงสิบเอ็ดครั้งโอ้โหเป็นรองจัด นะฮะ บุยเตนได้ไปเท่าไหร่ได้ไป ห้าจุดห้า คือเกมเนี่ยคือโอ้โหยับ โดนยับ นะฮะแต่ยังมีตัดบอลสวยๆอยู่แต่ที่เด็ดคือลูกโหม่งยังยังไม่ได้เปิดเลยนะครับผมคือเกมเนี่ยนั้นเกมรับเป็นหลักแล้วโอ้โห คือ โดนยิงสิบเอ็ดครั้งเข้าเข้าแค่สามนี่คือโอเคแล้ว นะฮะแม่แต่ก็ยังไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่บุยเตน นะแต่ก็มีตัดบอลได้บ้างอะนะ นะฮะ ตัดบอลได้บ้างได้หมดเลยกองหลังกูโทนี่ มีเบคเคน นะโอเค นะครับผม เกมแรกยังถือว่ายังไม่ผ่านนะครับผมตึงเปรี้ย นะต่อเกมที่สองไปฮะ โอเค เกมที่สองนะฮะเกมแรกเนี่ยก็ถือว่าตัดบอลได้หลายจังหวะ นะหลายจังหวะเลย นะแต่ต้านไม่ไหว ต้านไม่ไหวนะต้านไม่ไหวโอ้โหโดนยิงไปสิบเอ็ดครั้งเข้าสาม นะมาเกมที่สองนะ น่าจะมีผลงานแต่ที่อยากเห็นก็คือลูกลูกโหม่งว่ะแบบเปิดมุมแล้วก็ขึ้นมาโหม่งอย่างเงี้ยอันนั้นนะอยากเห็น นะ บุยเตนบุยเตนบุยเตนโอ้โหมันขึ้นมาเบียด มันขึ้นมาเบียดโหดมากนะแล้วไม่เสียฟาวปกติเบียดอย่างเงี้ยจะเสียฟาวซะส่วนใหญ่นะเพราะมันเข้าจากข้างหลังโอ้โห เอาว่ะไม่ดุจัดเลยว่ะ สั้นๆนะ บุยเตนแต่จ่ายบอลอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผมแต่พอได้อยู่ นะพอพอออกบอลได้อยู่ มาเหลี่ยมนี้บุยเตนต้องเข้ามาน่าใจมาติดบุยเตนฮะ โอเค เล่นมาสองเกมเพิ่งได้เปิดมุมครั้งแรก มาได้ลุ้นและบุยเตนน่าจะได้มงไหม เปิดถือว่าใช้ได้ ใช้ได้แล้วขึ้นเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่เข้า เชื่อเป็นไปได้หรือวะจะจ่อขนาดนั้น ภาพช้าไม่มีให้ดูโอ้โหไม่เข้า โอ้ควรจะได้มากโอ้แต่โอ้โหเปิดมุมได้ลุ้นมากบุยเตน นะด้วยความที่มันกระโดดค่อนข้างเยอะปกติผมใช้ตัวเนี้ยดำไงได้เป็นบุยเตนดีกว่าตัวเนี้ยดำเยอะเรื่องเรื่องการขึ้นโมงเปิดมุมนะโอ้โหมามา โอเค โอ้โหลูกเปิดมุมเมื่อกี้ เล่นสองเกมกลับเปิดมุมแค่ครั้งเดียวแล้วโอ้โหได้ลุ้นเลยนะครับผมได้ลุ้นเลยอ่ะ แต่เกมนี้เกมรับก็ถือว่า ลำบากอยู่เหมือนกัน ลำบากอยู่เหมือนกันครองบอลน้อยกว่า นะครองบอลน้อยกว่า โอ้โหเป็นแบ็คเคนที่เด่นจริงๆเกมเนี้ย บุยเตนกู นะฮะได้ไป ห้าจุดห้า เหมือนเดิม นะ ห้าจุดห้า เหมือนเดิม นะโดยรวมก็ไม่ได้มีผลงานอะไรโดดเด่นนะคือเกมรับอาจจะไม่ได้แบบโดยทดสอบเหมือนเกมแรกนะอาจจะมีขึ้นมาเบียดได้หนึ่งครั้งแล้วก็มีจังหวะขึ้นโหม่งเมื่อกี้ที่อูน่าเข้ามากแต่ เจอหลังเขาเบียดอยู่เหมือนกันได้ขึ้นโหม่งนะโอ้โหน่ากลัวว่ะขึ้นโหม่ง นะเปิดมุมน่ากลัวขึ้นเยอะ นะโอเคเกมสองก็ยังไม่มีอะไรนะแต่แต่มันมีทรงอะนะทรงทรงมันดีอะนะทรงมันดีมันก็ถือว่ายังไม่ได้พลาดนะจริงสองเกมเนี้ยยังไม่ได้พลาดอะไรเลยนะและทรงดีมีทีเด็ดคือลูกลูกโหม่ง นะแม่เสียดายต่อเกมสามนะครับผมฮะโอเค เกมสามนะเป็นสองเกมแล้วก็ถือว่ายังไม่ได้พลาดนะเอาจริงยังไม่ได้พลาด นะแต่ก็มีมีมีมาตัดบอลได้บ้างจังหวะลูกโหม่งน่าลุ้นเลยนะครับโอเคเกมสามเกมเริ่มนะมาเปิดมาบูเตนลูกอากาศคือไว้ใจเลยครับผมดีแน่ๆที่บูเตนนะ สั้นๆ เอาหลังพลาด บูเตนช่วยด้วยโอเค หูหลังพลาดมาอย่างนี้อุ้ยเป็นกวาดิโอว่ะไม่ใช่บูเตนเปิดเข้าในเบคเคนเคลียร์เอ้าทำไมเคลียร์ไปทางนั้นล่ะอะไรวะ นะฮะลากขึ้นหน้าเคลียร์กลับหลังออกหลังเฉยเลยโอ้โห นะเบคเคน บูเตนเคลียร์ไปครับผมลูกนี้ แล้วก็น่าจะยกอู้ยิงเลยว่ะนึกว่าจะยก มาเหมือนเดิมเหลี่ยมนี้บูเตนกินเรียบนะครับผมโอเค โอเกมนี้เด่นอยู่นะเด่นขึ้นอยู่มีจังหวะอ่านเกมตัดบอลทำไมครองบอลน้อยกว่าทุกเกมเลยวะ นะครองบอลน้อยกว่าทุกเกมโอกาสยิงแค่หนึ่งครั้งได้ประตู นะโอเค คือบุยเตนเนี่ยกองหลังถ้ายืนเรื่องเกมรับนะผมว่าก็ปกติ ก็ปกติเลยนะที่เด็ดจริงๆผมว่าน่าจะเป็นที่ลูกกาอากาศว่ะจริงๆนะน่าจะเป็นที่ลูกกาอากาศที่โหคือเก็บกินหมดลูกกาอากาศอะนะลูกกาอากาศเก็บกินหมดโดยเฉพาะจังหวะเปิดมุมเนี่ยผมว่าได้ลุ้นนะจังหวะเปิดมุมได้ลุ้นมากแต่โอ้โหประสงค์สามเกมที่โอกาสเปิดมุมน้อยมากแค่ครั้งเดียวนะฮะแหมมา ลุยกันต่อ มาอย่างนี้บุยเตน บอลลงก่อนอย่านะพ่อหนุ่มกูกลัวเหลือเกิน <laughs> กลัวแม่งพลาดตรงนี้แหละตอนเอาบอลลงนี่แหละนะฮะ โอเค ยังแก้มาได้ยังแก้มาได้ บุยเตนฮะ อย่าพลาดนะขอร้อง แต่ก็จริงจริงมันยังไม่พลาดเลยนะบุยเตนอะยังไม่พลาดเลยบุยเตนเคลียร์สวยโอเคโอเคเกมนี้เด่นตัดบอลได้ทุกครั้งก็ไม่พลาดเหมือนเดิม นะ สวยสวยสวย นะแต่ที่อยากเห็นคือคือเกมรับอะมันดีอยู่แล้วจริงๆนะเกมรับอะมันแน่นอยู่แล้วมันแข็ง อ่านเกมดีทุกอย่างคือเกมรับดีทุกอย่างแต่อยากเห็นคือลูกโหม่งว่ะแต่แม่งโอกาสเปิดมุมไม่มี นะโอกาสเปิดมุมไม่มีเลย บุยเตนได้ไปหกในเกมนี้ก็เด่นจริงเกมนี้เด่นจริงตัดบอลอ่านเกมลูกกาอากาศก็คือคือเก็บกินหมด นะเก็บกินหมด อือ อืออยากเห็นลูกโหม่งอ่ะไปต่อเกมสี่แล้วกันสุดท้ายนะไปฮะ โอเค ขอเป็นเกมสุดท้ายแล้วกัน ขอลูกตั้งเตะเยอะๆอันนั้นลูกเปิดมุมเยอะๆนะเป็นสามเกมที่ยังไม่พลาดนะ ยังไม่พลาดนะแต่ก็ถ้าเด่นสุดก็เกมก็เกมที่สามเมื่อกี้เด่นสุดนะก็แต่ถือว่ายังไม่พลาดถือว่าเกมรับแน่นอยู่แล้วแต่ที่อยากเห็นจริงๆคือลูกลูกเปิดมุมแล้วแล้วไปโหม่งอันนั้นคืออยากเห็นนะมีโอกาสเปิดแค่หนึ่งครั้งในสามเกมเป็นไปได้เหรอวะ แค่ครั้งเดียวและครั้งเดียวคือได้ลุ้นเลยแต่โอ้โหเสียดายไม่ตรงกรอบ นะมันมาสวยมากได้ลุ้นตลอด นะสำหรับบูเตนเวอร์ชันนี้ นะฮะ สิ่งที่อยากเห็นไม่ได้เห็นสักทีเลยว่ะ เหมือนกูอ่ะอยากเห็นแบบเซฟโหดๆก็ไม่ได้เห็นนะแต่บูเตนเนี่ยมันมีทรงมากคือมันมีแววมากนะเกมรับคือมันแน่นอยู่แล้วนะ ลูกเปิดมุมครับผม จะเคลียร์ได้ไหมลูกเปิดมุม เปิดมาอย่างนี้เป็น อุ้ยเชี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 ยลูกสูตรลูกสูตรโอ้โหเกือบโดนเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไป อุ้ยอุ้ยมาอย่างนี้ บูเตนเนี่ยประคองอยู่แล้วไม่ไม่น่ามีปัญหา ลูกเปิดมุมครับผมแต่เป็นฝั่งทีมรับนะมา ลูกสูตรอีกปะเนี่ย เปิดมาเคลียร์โอ้โหแต่ละอย่าง แม่งน่ากลัวชิบเป่งนะเปิดมุมเนี่ย บูเตนนะเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนโอ้โห โดนบุกหนักมาก นะ บาริโอฮะมองมาบูเตนเคลียร์ไปก่อน เกมนี้โดนบุกโดนบุกหนักมาก นะ มาอีกแล้วฮะมันมาอีกแล้วฮะเชียร์บูเตนเคลียร์โอ้โห เกมรับอย่างเดียวจริงๆเกมนี้ มาอย่างนี้โอ้โหล้ำหน้าโอ้ถือว่าเช็คล้ำหน้าได้ดีเหมือนกันนะบูเตนเนี่ย นะฮะอวยอย่างเดียวช่วงนี้ อู้ โอเค นึกว่าจะไม่ล้ำดีนะมันหยุด นะถ้ามันไม่หยุดไม่ล้ำโอกาสโดนยิงสูง นะฮะแต่เกมนี้ก็ก็เน้นเกมรับแต่ก็มีทีเด็ดอยู่นะเรื่องเกมรุกนะตุ้มทีเดียวเข้าอ่ะ บูเตนมาตามฝั่งนี้ บีบบีบนี่ไงอู้เสียเปิดมุม น่าเสียดายน่าเสียดายแต่ตามมาดีนะครับผมนะสกัดไม่ให้เปิดจากริมเส้นได้ มาเคลียร์ลูกเปิดมุมฮะจะมี ลูกเคลียร์มาเจอลูกสูตรอีกแล้วโอ้แต่ลูกนี้ตรงตัวจับสบายฮะ โอเค สี่เกมลูกตั้งเตะไม่มีมีแค่อันเดียว เอาไงดี เอาไงดีคือเกมรับทุกอย่างมันโดยรวมมันมันโอเคมาก มันโอเคมากมีแข็งแกร่ง แต่สิ่งที่อยากเห็นคือลูกตั้งเตะ นะคือคือลูกเปิดมุมแล้วก็ก็ก็ขึ้นไปโหม่ง อันนั้นคืออยากเห็นแต่ไม่ไม่ได้เห็นว่ะ โอ้โหบุยเตน ได้ไปเท่าไหร่เกมนี้ หกนะครับผม ได้ไปหก นะฮะเกมรับปกติแน่นๆไม่ได้มีพลาดอะไรนะไม่ได้มีพลาดอะไรนะ นะ เอาไงดี นะงั้นไปซ้อมแล้วกัน นะ มา มานะฮะในเกมไม่ได้โหม่งใช่ไหมนี่มาซ้อมเลย เปิดเข้าไปฮะโอ้เปิดไม่สวยแต่เป็นบุยเต็นเรียบร้อยโอ้โห นะฮะ มาครั้งที่สอง คือโอกาสที่มันจะได้ประตูจากลูกเปิดมุมเนี่ยเยอะมาก ปกติใช้ผมผมใช้โทนี่ดำนี่นี่ก็ได้เยอะอยู่แล้วนะจากจากลูกเปิดมุมเนี่ยได้ค่อนข้างบ่อยอะนะได้ค่อนข้างบ่อยแต่นี่บุยเตนน่ะดีกว่าโทนี่ดำเยอะเรื่องการโหม่ง นะฮะเปิดไปเหมือนเดิมฮะ เป็นบุยเตนโอ้โหลูกนี้โขกสวย โขกสะบัดลงดินเลยฮะ เป็นการซ้อมมันก็เลยดูง่ายนะครับผม แต่สี่เกมไม่มีเปิดมุมเลยมีแค่ครั้งเดียวโอ้แต่ลูกนี้ยากไปหน่อย นี่เปิดยากไปหน่อย บุยเต็นเรียบร้อยลูกกู กว่าจะได้ นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับฟานบุยเตนนะครับผมเรื่องเกมรับเนี่ยแน่นอยู่แล้วนะเรื่องเกมรับเนี่ยแน่นอยู่แล้วไม่น่าใช่ปัญหานะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.